รอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจน อัปเดตข้อมูลข่าวสารคุณผู้ชมสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับสำหรับในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนะครับกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังอัปเดตความคืบหน้าการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีการโอนเงินในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิทธินี้สามารถที่จะกดเงินสดออกมาใช้ได้นะครับโดยที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะครับในเดือนพฤศจิกายนก็จะมีการโอนทุกวันที่ หนึ่ง สิบแปด และ ยี่สิบสอง ของทุกเดือนเดือนพฤศจิกายนก็เช่นเดียวกันนะครับโดยสามารถที่จะกดเป็นเงินสดได้ในบางสิทธิ์นะครับและสำหรับในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนใบเก่าอยู่ตอนนี้นะครับก็มีเงินคืนค่าไฟฟ้านะครับไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนแล้วก็เงินคืนค่าน้ำประปานะครับสำหรับเงินคืนค่าไฟฟ้านั้นนะครับไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนั้นก็คือผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทในเดือนนั้นๆนะครับถ้าเกินก็คือจะไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่เกินนะครับแต่ว่าจำนวนจริงจ่ายเท่าไหร่นะครับก็ได้คืนเท่านั้นนะครับทั้งนี้นะครับต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ทางรัฐกำหนดนะครับแล้วก็ต้องลงทะเบียนกับทางการไฟฟ้าด้วยนะครับ ถึงจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้นั่นเองอันนี้เป็นสิทธิ์แรกนะครับสิทธิ์นี้กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ครับส่วนสิทธิ์ที่สองที่จะโอนเข้าวันที่สิบแปดพฤศจิกายน หกห้า นะครับก็จะเป็นในส่วนของเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับส่วนที่เกินไปผู้ถือบัตรจะต้องเป็นผู้ชำระเองถ้าไม่เกินหนึ่งร้อยบาทก็ได้ คืนตามที่เราใช้จริงนะครับแต่ห้ามเกินสามร้อยสิบห้าบาทนั่นเองอันนี้ก็เป็นในส่วนของวันที่สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า นะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับที่จะได้รับสิทธิ์ กดเงินสดได้สำหรับสิทธิ์คืนค่าน้ำค่าไฟฟรีนั่นเองนะครับทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะครับสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ของกรมบัญชีกลางหรือโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 ย้ำ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 อันนี้เป็นข้อมูลของกรมบัญชีกลางนะครับส่วนในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นะครับตอนนี้นะครับผู้ที่ผ่านสิทธิ์นะครับที่เป็นในส่วนของการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วก็รอรอต้นปีมกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นะครับเขาก็จะมีการประกาศคัดกรองคุณสมบัตินะครับ รอบนี้ก็จะรู้ว่าตนเองจะได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่นั่นเองนะครับก็รอประกาศจากทางกระทรวงการคลังในการอัปเดตการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับนี่คือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารทั้งบัตรคนจนทั้งเงินเกษตรกรสวัสดีครับ